สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่จะมาสอนนะครับ การเพาะเมล็ดกระท่อมนะครับ วันนี้เป็นพันธุ์ก้านแดงพันธุ์ดั้งเดิมนะครับ พันธุ์ก้านแดงพันธุ์ดั้งเดิมนะครับ นี่ครับก้านแดงพันธุ์ดั้งเดิมนะครับ นี่ก็เมล็ดนะครับ อุปกรณ์ก็มีนะครับ เมล็ดนะครับ เมล็ดกระท่อมพันธุ์ดีพันธุ์ก้านแดงพันธุ์ดั้งเดิมนะครับ แล้วก็กระป๋องแป้ง กระป๋องแป้งนี่เอามาทำไมครับ เอามาใส่เมล็ดกระท่อม แล้วก็ปิดฝานะครับ เราจะใช้ตัวนี้นะครับ เพื่อจะทำให้เมล็ดกระท่อมกระจายตัวนะครับ ไม่จับกันเป็นก้อนนะครับ เวลาโรยแล้วแยกง่ายนะครับ เวลามันงอกขึ้นมาแล้วเราสามารถแยกง่ายนะครับ ไม่เป็นกระจุกกระจุก แต่ถ้าเป็นกระจุกกระจุกแล้วมันขึ้นมาก็เน่าตายเปล่าๆนะครับ เสียดาย ดังนั้นเราก็ใช้กระป๋องแป้งแบบนี้เลยนะครับ เพื่อให้โรยได้สะดวกนะครับ มาครับ จากนั้นก็มีดินที่เรา ผสมเองนะครับ ดำแบบนี้เลยนะครับ หรือว่าจะเป็นดินถุงที่พี่สอน ให้ไปเลือกซื้อนะครับ แบบนี้เลยครับ ใส่เมล็ดกระท่อมเรียบร้อยแล้วก็ง่ายๆเลยนะครับ เขย่า ให้เมล็ดมันออกมานะครับ เห็นไหมครับ เมล็ดมันจะกระจายตัวนะครับ ไม่จับเป็นก้อน เหมือนที่เราใช้มือโรยนะครับ อ่า แค่นี้พอนะครับ จากนั้นก็ ฉีดน้ำนะครับ ฉีดน้ำ ฉีดน้ำแล้วก็ใส่ป้ายชื่อไว้นะครับให้เรียบร้อย เป็นก้านแดงพันธุ์ดั้งเดิมนะครับพันธุ์นี้ จากนั้นก็หากระสอบนะครับ ปิดนะครับเพื่อป้องกันความชื้นออกไปนะครับ ใช้กระสอบปิดแบบนี้นะครับ แล้วก็ฉีดน้ำซ้ำหนึ่งอีกหนึ่งครั้งบนกระสอบนะครับ เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการเพาะเมล็ดกระท่อมโดยใช้กระป๋องแป้งนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์ก้านแดงพันธุ์ดั้งเดิมนะครับ วันนี้ วันนี้ก็จบการสอนไว้เพียงเท่านี้นะครับ ง่ายๆมากเลยนะครับ ง่ายกว่าปอกกล้วยอีกนะครับ การเพาะเมล็ดกระท่อมนะครับ จากนั้นก็ฉีดน้ำเช้าเย็นนะครับ เช้าเย็นทุกวันนะครับ ห้ามขาดดินห้ามขาดความชื้นเป็นอันขาดนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่งอกมาเลยนะครับ เราอย่าลืมนะครับ ฉีดน้ำเช้าเย็นทุกวันเลยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ท่านใดสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้ล่างได้ล่างคลิปนะครับ หรือว่าจะแอดไลน์กันมาพูดคุยกันได้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ